สวัสดีสาวกไก่เดือยทองทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Tottenham Fan Club อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์กันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวแรก
เดือนหน้าสเปอร์ชนแมนซิตี้ผลจับสลาก FA คัพรอบ 4 การจับสลาก FA คัพรอบ 4 ได้มีการจับสลากกันก่อนเริ่มเกมรอบ 3 ในคืนวันจันทร์ที่ 9 มกราคม ผลปรากฏว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกที่เข้ารอบไปแน่นอนแล้วอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์จะได้เปิดบ้านเจองานยากพบกับแมนซิตี้ส่วนทางเชลซีก็เจองานหนักต้องเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าขณะที่ลิเวอร์พูลเจองานเบาได้เปิดบ้านรอพบผู้ชนะของคู่นอริชกับบริสตอลโรเวอร์ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งบุกชนะวีแกน 2-0 จะได้บุกไปเยือนผู้ชนะคู่นิวพอร์ตเคาน์ตี้กับอีสลีย์ทั้งนี้การแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบ 4 หรือรอบ 32 ทีมสุดท้าย จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคม ในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 มกราคมนี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สเปอร์เป็นข่าวแทบในทุกสำนักว่าสามารถหาข้อสรุปกับทางเจนัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการคว้าตัวราดูรากูซิน ปราการหลังดาวรุ่งทีมชาติโรมาเนียด้วยราคา 25+5 ล้านยูโร ตัวใหม่มารัวๆท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นข่าวในแทบทุกสำนักว่าสามารถหาข้อสรุปกับทางเจนัวได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวราดูรากูซิน ปราการหลังดาวรุ่งทีมชาติโรมาเนีย ด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโร บวกกับส่วนเสริมอีก 5 ล้านยูโร ซึ่งหากไม่มีการไฮแจ็คจากบาเยิร์นดีลนี้ก็น่าจะลุล่วงอย่างสมบูรณ์ภายในไม่เกิน 24 ชั่วโมงข้างหน้า สื่อสกายสปอร์ตเยอรมนีระบุเจนัวตกลงรับข้อเสนอจากสเปอร์เรียบร้อยแล้วสำหรับการขายดรากูซินให้กับทีมจากพรีเมียร์ลีกในราคา 25 ล้านยูโร บวกส่วนเสริมอีก 5 ล้านยูโร และนักเตะจะเซ็นสัญญากับไก่เดือยทองถึงปี 2029 แม้ว่าบาเยิร์นจะยังมีโอกาสยื่นข้อเสนอแข่งกับสเปอร์ถ้าต้องการแย่งนักเตะมาร่วมทีมแต่ทีมแชมป์เก่าบุนเดสลีกาก็มีเวลายื่นข้อเสนอภายในวันนี้เท่านั้น ส่วนทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนเสริมว่านอกจากข้อเสนอ 25+5 ล้านยูโรแล้ว สิ่งที่ทำให้เจนัวยอมปล่อยดรากูซินออกมาอย่างไม่ยากเย็นคือการที่สเปอร์เตรียมส่งตัวเจสเปนแบ็คขวาชาวอังกฤษวัย 23 ปีย้ายสวนทางไปเล่นกับเจนัวด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นสำหรับดรากูซินผู้เล่นวัย 21 ปีย้ายจากยูเวนตุสมาเล่นกับเจนัวในซีซั่นนี้พร้อมสร้างผลงานโดดเด่นทำ2ประตูจากการลงสนาม 18 นัดในเซเรียอาจนได้รับการยกย่องว่าเป็นปราการหลังอนาคตไกลของโรมาเนียและมีการยกย่องไปเทียบกับเฟอร์จิล ฟานไดค์ยอดกองหลังของลิเวอร์พูลด้วย ส่วนในทีมชาติดรากูซินก็เริ่มเล่นให้โรมาเนียชุดใหญ่ไปแล้ว 13 นัด ก่อนจะอายุครบ 22 ปีเต็มช่วงต้นเดือนหน้าวันที่ 3 กุมภาพันธ์ หากไม่มีข้อผิดพลาดแทรกซ้อนเท่ากับสเปอร์จะได้นักเตะใหม่ 2 รายเป็นอย่างน้อยในตลาดหน้าหนาวนี้ โดยนอกจากดรากูซินแล้วก็คือติโมแวร์เนอร์ดาวยิงทีมชาติเยอรมนีที่จะย้ายยืมตัวมาจากแอร์เบไลซิก มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาสเปอร์ได้กองหน้าตัวใหม่ในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวแล้ว โดยพวกเขาคว้าตัวตีโมแวร์เนอร์หัวหอกเลือดดอยมาจากแอร์เบไลซิกด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อถาวรท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันคว้าตัวตีโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันมาจากแอร์เบไลซิกด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เมื่อวันอังคารที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เดอะแอตแลนติกสื่อชั้นนำเชื่อถือได้รายงานว่าสเปอร์กับไลซิกได้ตกลงเรื่องการย้ายทีมกันเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับตอนนี้ทุกอย่างมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยแวร์เนอร์จะย้ายมาเล่นแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อถาวรหลังจบซีซั่น 2023 ถึง 2024 แวร์เนอร์ซึ่งเคยเล่นในกรุงลอนดอนมาแล้วสมัยที่อยู่กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีระหว่างปี 2020 ถึง 2022 จะสวมเสื้อหมายเลข 16 ขณะที่เรื่องของค่าเหนื่อยของทัพนักเตะไก่เดือยทองจะเป็นฝ่ายจัดการเองทั้งหมดในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ ขณะเดียวกันในเรื่องออปชั่นการซื้อขาดนั้น ถ้าหากสเปอร์ประทับใจผลงานของหัวหอกเลือดดอยวัย 27 ปี คาดว่าพวกเขาจะต้องจ่ายค่าตัวให้กับไลป์ซิก 15-20 ล้านยูโร โดยแถลงการของสเปอร์ระบุว่า เราดีใจอย่างยิ่งที่จะประกาศการเซ็นสัญญากับติโมแวร์เนอร์แบบยืมตัวจากแอร์เบไลป์ซิกนักเตะทีมชาติเยอรมนีจะมาร่วมงานกับสโมสรแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ พร้อมออปชั่นซื้อถาวรในช่วงซัมเมอร์เขาจะสวมเสื้อหมายเลข 16 ทั้งนี้แวร์เนอร์ได้ลงเล่นเพียงแค่ 8 เกมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีให้กับไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ และยิงได้เพียง 2 ประตูเท่านั้น โดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาติโมแวร์เนอร์ศูนย์หน้าทีมแอร์เบไลป์ซิกให้สัมภาษณ์เป็นหนแรกหลังลงน้ำหมึกย้ายมาค้าแข่งกับสเปอร์แบบยืมตัวจนจบซีซั่นนี้ โดยสตาร์ชาวเมืองไส้กรอกเผยว่าคิดถึงพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างแรงแวร์เนอร์เคยย้ายมาค้าแข่งกับเชลซีทีมเงินถังของกรุงลอนดอนแต่ไม่อาจสร้างชื่อได้ และย้ายกลับสู่สโมสรเก่า หากแต่ซีซั่นนี้เขาไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริง ด้วยเหตุนี้แอร์เบไลป์ซิกจึงเต็มใจปล่อยให้นักเตะสเปอร์ยืมตัวกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มกราคม ไก่เดือยทองแถลงเปิดตัวหัวหอกคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมเผยว่ามีออปชั่นซื้อตัวอย่างถาวรด้วยด้านแวร์เนอร์เปิดใจทันทีหลังหวนคืนสู่ลีกเมืองผู้ดีว่าตัดสินใจรับข้อเสนอจากสเปอร์เนื่องจากคิดถึงพรีเมียร์ลีกทิโมแวร์เนอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าก่อนอื่นผมแฮปปี้มากที่ได้มาที่นี่ ผมคิดว่าได้ย้ายมาร่วมทีมที่ยิ่งใหญ่ การได้คุยกับผู้จัดการทีมผมคิดว่าเป็นการพูดคุยที่ดีมาก เขาทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการของสโมสร มันเป็นสิ่งที่ผมต้องการจากผู้จัดการทีม นอกจากนี้มันเป็นเรื่องของแท็กติกและสไตล์ด้วยว่าเขาต้องการเล่นแบบไหนสำหรับผมคิดได้ทันทีว่ามันเหมาะกับผมอย่างยิ่ง สนามใหม่เป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับการเล่นเช่นกัน ผมรักสิ่งนี้ ตอนนี้ผมแฮปปี้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม เป็นเรื่องพิเศษเช่นกันกับการยิงประตูในบ้านได้ และการมีฝูงชนสนับสนุนเมื่อคุณยิงประตูได้ก็ยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่ ผมหวังว่าจะเป็นนักเตะที่ดีกับที่นี่ ผมสามารถเล่นได้ในทุกตำแหน่งของแผงรุก เป็นเรื่องดีเสมอเมื่อคุณมีนักเตะที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเพื่อเปลี่ยนเกม ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องยากมากขึ้นสำหรับทีมอื่นที่จะป้องกัน ผมคิดว่ามันเป็นจุดหนึ่งในจุดแข็งของผมที่สามารถยืดหยุ่นในแผงรุกได้ สุดท้ายแวร์เนอร์ระบุถึงการตัดสินใจย้ายคืนสู่พรีเมียร์ลีกว่า ตอนที่ผมย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกผมคิดถึงบางอย่างทันทีเพราะนี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลก ผมคิดถึงลอนดอนเช่นกัน ผมตั้งหลักกับที่นี่ได้ ผมรักอังกฤษ ตอนที่ผมย้ายออกไป ผมคิดถึงที่นี่มากเพราะลอนดอนเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยม เราแฮปปี้ที่ได้ย้ายกลับมาที่นี่และเริ่มต้นผจญภัยครั้งใหม่ในลอนดอนตอนเหนือ เป้าหมายของผมคือการคว้าแชมป์อีกรายการกับลีกนี้ ตอนที่ผมย้ายมาร่วมทีมเก่าเชลซี ผมต้องบอกว่าผมต้องการได้แชมป์เช่นกัน และสุดท้ายเราได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีก ดังนั้นผมจึงคิดว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่จะบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ ทิโมแวร์เนอร์กล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดสื่อสารผิดพลาด ทางเราต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ